พาสานนะครับ มาคราวนี้น้ำท่วมนะครับ ชาวบ้านน้ำท่วมหมดเลย เนี่ยครับ พาสาน น้ำยมกับน้ำวังนะครับ น้ำปิงนะครับมารวมกันอยู่ตรงกลางท่วมตรงกลางปกติจะตรงกลางจะเดินได้ นี่เดินไม่ได้นะครับ ท่วมแล้วครับ จะขึ้นจะไปทาง ต้น ของพาสานต้องข้ามสะพานไป นะครับ ปีนี้ท่วมหนักมากนะครับ เรียนสภาพฝั่งโน้นก็จะเป็นตัวเมืองนครสวรรค์นะครับเป็นตลาดเย็นนะครับ ตลาดโต้รุ่ง บรรยากาศดีมาก ตอนเย็นยัง อ่าไม่หนาวมากนะครับ ก็อุณหภูมิ ยี่สิบเก้า องศา นี่เป็นศาลากลางน้ำ คนก็มาเที่ยวกันนะครับ เป็นเป็นแลนด์มาร์คของนครสวรรค์นะครับ ท่วมท่วมหมด ชาวบ้านแถวนี้ก็โดนน้ำท่วมหมด ให้ไปดูใกล้ๆนะครับ ปกติข้างล่างจะเดินได้ นะครับ